บ่าวบอย บ่าวบอย น้องแดงกับบ่าวบอยนี่ยืนเฮียงกันมุ้งหา ว่าอันความสูงมันสิอันนั้นบ่ <laughs> อ้าว พี่น้องก็ถือว่าเหมาะอยู่เลยเนาะ
ส่ำกันเนาะ
ส่ำกันพี่น้องเอ้ย ຫຼຸດลายกันนิดหน่อยบ่เอื้อย หรือว่าอันเอาไว้สี เขากิน กินเบิดเปลือกเลยบ่ สีบ่ โอ้ กินเบิดเปลือก <laughs> บ่แม่นไก่เด้เนาะ บ่แม่นไก่แม่นนกเด้พี่น้อง สิกินเบิดเปลือก เว้าหยอกกันซื่อเด้อเอื้อยเอ้ย อย่าฮ้ายกันเด้
บ่ฮ้ายดอก
กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเท่ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเท่มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเท่ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาที่บ้านน้องแดงพี่น้องเอ้ย ก็มาตอนประมาณบ่าย 3 พี่น้องเอ้ย บ่าย 3 นี่คือแดดแจ้งๆ เลยนะพี่น้องมื้อนี้เนาะ โดยก็คือมื้อเช้านี่บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย คาซักเสื้อผ้าอยู่บ้านหมดเลยพี่น้องเนาะ โอ้ ทางน้องเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวสิเข้าหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ป้า ไม้ผู้พี่น้อง คักกะลีนี่เนาะ สุดยอดพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อบ่สู่คน โดยสบายดี สบายดีน้องแดงล่ะ บ่าวเท่จำได้แล้วมันเนาะ <laughs> จื่อขึ้นใจเลยบ่
โดย
จ้ะ โอ้ ใส่เสื้อแขนยาว ส่งแขนยาวมานี่ บ่ฮ้อนบ่
บ่
บ่ ทางแม่เฮ็ดหยังนี่ นึ่งข้าวบ่เอื้อย
เขี่ยออก
เขี่ยออก
เอาไว้ไหน
โดย ใหญ่คักอีหลีเตากันเนาะ กินหมูกระทะได้ฮอด 10 20 คนพุ้นนี่ <laughs> เคยกินอยู่บ่หมูกระทะ บ่เคย แบบอันเพิ่นเอาไม้ถูคีบนั่นเด้ จุ่มน้ำจิ้มหั่นเด้
บ่เคย
บ่เคยบ่
โดย
โดย เพิ่นเฮ็ดหยังน้องมานี่ รื้ออันนั้นบ่
โดย
ตั้งอันนั้น <laughs> เพิ่นเห็นหน้าบ่าวเท่ยามใดหัวก็เทื่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> และพี่น้องเอ้ย ใช้เฉพาะไปทางใด
พู้นแล้วอยู่ข้างพู้น
ข้างพุ้นบ่
โดย
<laughs> บ่ซะ ขอตัวไปเบิ่งเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ โดย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ใส่เสื้อลายดอกไม้คักมานี่ สีชมพูคักอีหลีเหรอ โอ้ ไม้นิ้วเพิ่นก็ได้พี่น้อง ผมมีแต่เส้นงามๆนะท่านผู้ชม โอ้ สบายดีเด้อช่าง
สบายดีสบายด
โดย
ี
นี่แหละพี่น้อง ตั้งแล้วเรียบร้อยเลยเนาะ โอ้ นี่แหละ เสียทีแต่เฮือนใหญ่อยากเซหน่อยหนึ่งพี่น้อง คันว่าตรงนี่ก็คือสิโอเคอยู่ สบายดีช่าง
สบายดี
โดย สบายดีพ่อนำ
โดย สบายดี
<laughs> ช่างสองคนนี่บ่
โดย
สองคน
คนนี่แหละ
สามคนทั้งพ่อ จับซอยเพิ่น
ช่วยเพิ่น ช่วยเพิ่น
โดย <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ช่วยเพิ่นนี่แหละ นี่แหละ
ช่วยกัน ช่วยกันเนาะ
เสาไม้หยังอันนี้บ่
เชือก
มีเชือก
มีเชือก
โดย
มันปอกกาบมันนี่ก็พอแฮงเสา
โอ้ ปอกกาบข้างใน
มันยากมัน
<laughs> คือสิมั่นอยู่ดอกเสาไม้เชือกเนาะ คักอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไม้อิหยังเพิ่นก็ได้ ช่างสองคน กำลังตั้งเสาตั้งหยังใส่ข้อซอง ถือว่าห้องใหญ่พอสมควรพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เพิ่นคือสิแบบ เฮ็ดห้องเดียวเลยบ่นี่ หรือว่ากั้นแต่ห้องนั่นบ่
ครับ คิดว่าสิคั่นแต่ห้องนั้น ตัวนี้เป็นบ่อนนั่ง
บ่อนนั่งกินข้าวกินน้ำ
แม่นๆ
อ๋อ
ถ้าไปคั่นเบิดมันก็บ่มีบ่อน
<laughs> มันก็สิอันนั้นแหละเนาะ
แม่น
เปลืองพื้นที่เฮาพี่น้องเอ้ย แดดซ่ำนี่ เกิบก็บ่ใส่ น้องแดงก็ได้ บ่ฮ้อนตีนบ่ <laughs> เด้อพี่น้องเอ้ย ทางช่างก็ทำการวัดแทก คันเฮือนใหญ่ตรงนี่คือสิคักมาช่าง
แม่นๆ
มันอยากเซหน่อยหนึ่ง
เฮ็ดนี่ก็ยากเลย
แม่น
ดัดใส่อยู่
อันนี้ดัดอันให้มันตรงกับเฮือนใหญ่เลยบ่
ก็
หรือว่าเที่ยงกว่าเฮือนใหญ่หน่อยหนึ่ง
เที่ยง
เที่ยงเลยตัวนี้เนาะ
ไม่ใช่
<laughs> สิเซไปตามเฮือนใหญ่ก็บ่เป็นท่าเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อบ่าวพามีทางผู้ โดย <laughs> อาจสิบ่ได้ยินพี่น้อง เพราะว่าบ่มีไมค์พี่น้องเนาะ เพิ่นนั่งอยู่ฝั่งพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ
โดย สบายดี
โดย และพี่น้องเอ้ย ทางอันนี้ก็ได้ มื้อนั้นก็พยายามพากันดันอันนี้เข้าพี่น้อง แต่ว่ามันบ่เข้าเนาะ
ทางนี้กว้างกว่า
สุดความสามารถว่าซั่น ที่เพิ่นต่ออันนี้ไว้ แดดคักอีหลี
ตอกใส่รถบ่
โอ้
เลข 8 เลข 8
ไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เส้นหนึ่งบ่ธรรมดาเด้เนาะ เส้น 60,000 พู้นว่าซะ ก็มีแป้นมีหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย น้องแดงคือสิคักแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ ได้ห้องนอนใหม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่ากว้างขวางเติบพี่น้อง ส่ำกับเฮือนใหญ่เลยแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ ผู้ทางเครื่องน้องแดงเพิ่นก็ตากอยู่ ผ้าห่มผ้าหยัง ตากแต่มื้อนั้นเพิ่นบ่จักอันนี้เนาะ <laughs> ปบไปพุ่นละบัดนี้ โถ ป้าพุ่นน่ะ เบิ่งก่อน ทางนี้เพิ่นก็ได้ เสาตัวนี้คือเสาหยังนี่เนาะ ไม้หยังบ่ฮู้พี่น้อง สองต้น สองเสานี่ก็คือจะเอามาใส่ทางหน้าพี่น้อง ทางเฮือนครัวเพิ่นแหละเนาะท่านผู้ชม นี่แหละ ใส่บ่อนนี้เนาะ เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นเอามาพี่น้อง เอามาห้าต้นแหละ เพราะว่ามันน้อยเนาะท่านผู้ชม มันน้อยหั่นห้าต้นบัดนี้ น้อยสามต้นพี่น้อง ก็เลยเอาสองต้น แล้วเพิ่นกลับมาส่งใหม่พี่น้องนั่นเนาะ โดย ผู้ ถือว่ามื้อนี้ก็แดดแจ้แดดแจ้งพี่น้อง ทางน้องแดงก็ตากเครื่องตากของเต็มอยู่พี่น้อง ในฮั้วในแคเพิ่น พี่น้องเนาะ หันมาเบิ่งทางกองไม้กองหยังเพิ่น ข้าวเพิ่นนี่คือตากเนาะ ตากมันเฮ็ดหยังอันนี้ ฝนตกหำ โดย เด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดแนวใดจั่งให้มันเปียกฮะ <laughs> เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ จ้ะ ไม้เพิ่นโถซอกโถส้วมก็มีแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย ทางใดเด้เอามามอบให้เพิ่นนี่ เป็นโถส้วมพี่น้องเอ้ย แบบธรรมดานะท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะพี่น้อง ทางบ่าวเท่ก็ว่าอัน สิเอาอันเสาพี่น้องเอ้ย กับอันท่อห้องน้ำอันนี้เนาะท่านผู้ชม มาให้เพิ่น ก็ติดต่อทางเอื้อยเพิ่น เพิ่นว่าลูกเพิ่นบ่สบายแน่พี่น้องเอ้ย ก็จักแนวใดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิติดต่อหาเพิ่นใหม่ว่าเพิ่นสิได้มาส่งบ่มื้อนี้ หรือว่าแนวใดพี่น้องเนาะ โดย จะเป้าแชมคือเปียกซะ
ไม่ได้ไปแล้วเกิดเลย
เออโดย บนอันบ่ได้หัวบ่เมื่อวานหลังคา
บ่
บ่ สบายสบายเลยเนาะ
โดย
<laughs> เออพี่น้องเอ้ย ตากไว้เพิ่นว่าซั่น เขาปลูกบ่เอ่ยหรือว่าอันเอาไว้สี
เขากิน
เขากิน กินเบิดเปลือกเลยบ่
สี
สีบ่ โอ้กินเบิดเปลือก <laughs> บ่แม่นไก่เด้เนาะบ่แม่นไก่แม่นนกเด้พี่น้องสิกินเบิดเปลือก เว้าหยอกกันซื่อเด้อเอ้ยอย่าฮ้ายกันเด้
บ่ให้ดอก
<laughs> ว่าแบบติดตลกหน่อยๆหนึงเนาะท่านผู้ชม ก็อย่าดราม่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ เนี่ยพี่น้อง เก็บเลยพวก เข้าคนละแนวบ่เอ่ยคือคนละสีนี่
เออคนแนว
โดย ตัวน้องแดงก็ได้ น้องแดงใส่เสื้อแดงมานี่เนาะ <laughs> บ่ได้ใส่สิหว่านกล้านะฮะ
ไม่ว่า
บ่ได้หว่าน
ยังบ่มีน้ำ
ว่าฝนตกเลยน้ำละว่าซั่นน่ะ เต็มทางหั่น <laughs>
น้ำอยู่ทางอะไรน้ำอยู่ทางหุ่นทำก็พอแล้วผู้
พากันหาบเอาหาบไปพู
อย่า
เทสิพู <laughs> เออพี่น้องเอ้ย <laughs> หาบก็บ่ไหวเลยเนาะเพื่อสิทั่วตะกร้าตาหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าจะง่ายๆนะท่านผู้ชม
ไปชอนให้ตะกร้าก็บ่เอง
แม่น
ได้ก่อน
เนาะ
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี สบายดีเด้อทางแม่เด้อ
<laughs>
เป็นหยังเด้บัดนี้
บ่ไหวไว้บ่ฮอด
ฮ้อน
ทางแม่เพิ่นบ่ไหว
เออ
เงินตัก
โอ้ยสบายดีบ่าวเท่
โอ้สบายดีสาวแก้วบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะโดย แดดบ่นี่
แดดฮ้อน
ใส่วอร์มบ่ได้ปลดเด้
แม่นแม่นแล้วเจ้ามีบ่ข่อยบ่มี
<laughs> แม่นพี่น้องเอ้ย
แดดเพิ่นตากข้าวเนาะ
ฮับเต้ตักมาตักแน่ขับฮอดนะไว้อะ
แม่น ส่ำนี้ก็ฮ้อนบ่ โอ้น้องแดงยังบ่เห็นว่าสิฮ้อนเนาะ
แม่น
เจ้าก็ใส่กรุ๊ปติ มีกรุ๊ปกับผ้าห่มมันกวมโลด
ทางน้องแดงเพิ่นยังอารมณ์ดีเลย
<laughs> เออ
ฮ้อนเพิ่นก็อารมณ์ดี
หัวหยอกว่าหัวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
หยอกๆกันไปคันบ่หยอกก็บ่ได้หัว
แม่น แม่น บางคนก็ว่ามักอันเสียงหัวน้องแดงแน่เนาะ
แม่
<laughs>
น
ก็สินั่นหน้าบูดนั่นหยังก็สิเครียดแหล้วบัดเนาะก็ต้องมีตลกอีหยังแหน่พี่น้องเบิ่งไปก็บันเทิงไปนำพี่น้องเอ้ย
บ่ ทางเพิ่นก็สิอารมณ์ดีนะเด้
แม่นแม่น
นั่นคือบ่ได้เว้าหยังมีแต่หัวเลย
แม่น
เพิ่นน่ะคอยเพิ่นนั่นได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นถามหาแต่บ่เท่ว่ะ
บ่
ข้อยว่าบ่เท่พาเพิ่นอารมณ์ดีบ่
<laughs> คิดฮอดข้อยบ่ บ่น้องแดงคิดฮอดข้อยบ่ถามหาข้อย
แม่น
อ๋อ
คิดฮอดว่าเท่
โดย <laughs> มื้อนี้ก็มาค่ำเลยพี่น้องตอนประมาณ 4 โมงแล้วจ้าเนาะสาวแก้ว
แม่น
มันหักแดดแดดลีโลพวกพี่น้องสังเกตมื้อสาวแก้วเพิ่นกั้งโกบอยู่
โยมันฮ้อน <laughs> มันบ่ไหวแล้วอ่ะ
<laughs> แม่น นั่นแหละพากันนั่งตากแดดพี่น้อย มันน่ะนั่นก็จังเก็บไปยังน้อง
น่าจังเก็บไปยังน้องแดง
มันแดดแฮงล่ะ ห้ามเข้าไว้ในไป
แม่
ได้บ่
ก็ได้
บ่ได้
บ่ได้บ่เท่หามซอย
มา
โอเค
เอาไปทางใด
บ่เท่หามซอยน้องแดงใส่น้ำเขา
ฝ่ายใช้คือถือแพร่ถือพ่อบัดนี้
ไว้ในเนาะ
ไอ้สิบบ่ขัว
โอ้หัว
บ่ตักเขา
โอ้ เอาผ้าโตๆแล้วนะตากนะฮาวฮะ
มันจะสบายดิ
<laughs> ใช่ละ แม่น ขึ้นเทิงบ่
นอบ้านนี่แล้ว
ว่านี่บ่
บาดนี้
ไว้นี่
อ่า
จบกับคืนนี่บาดนี้จบยังนี่
ยังจะสิเอาไปใช้อีกบัดนี้
ไปตักเขามันจะชอบไหม
อ่าที่นี่ว่าฮ้อนแดด
ชูจบมายังบาดนี้
<laughs> อาจมกลับสิเจ้าบัดนี้เอ้า
อาจจะโจมไปเองบัดนี้
อ่า
กูไปญาติเลยค่ะ
น้องแดงฮ้อนแดด
<laughs> ตลกได้พี่น้องเนาะ
น้อง
จักแม่นหยังยา
แม่เพิ่นก็แบบคนตลกตลกแน่เนาะ
มาอยู่เป็น
แม่น
มันจัง
พี่น้องเอ้ย
ก็หัวเฮฮาก็บ่เป็นหยังเนาะ
โห แบกมาแล้วเพิ่นก็แบกกลับอีกว่าซะอ้าตะ
ไปกลับเอา ของเพิ่นไปเอาอันแพ้เด้เมื่อกี้
<laughs> ข้อยบอกเพิ่นได้จังไปหั้นเนาะเขามาบอกก็คือสิบ่ไปเมื่อกี้นี่นะ
แม่น เจ้าบอกว่าแพ้มาพักไว้
<laughs> แม่น นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตะ ฮ้อนๆพี่น้อง ใช่ล่ะอันเสื้อบ่นอนจากเมื่อวานไปทางไหนเลย
อู้ป้าบ่แหละ
ถิ่ มบ่นะ
เจ้าช่างไอ้ทิมไอ้ทิมเขาก็ทิมเบิด
อ่า อ่า <laughs> บ่ก็มีทาง FC เพิ่นบอกมาอยู่ว่าอันถิ่มโลดบ่ต้องเก็บไว้ซะเผาถิ่มเลยก็ได้ เพราะว่ามันเป็นของเก่ามันสิอันหม่นหมองเพิ่นว่าทางประเทศไทยเพิ่นถือหั้นนะ
โอ้โดยทางบ่เท่ได้บอกเพิ่นดื้อไหม
สมมุติว่าเราได้ของใหม่มาแล้ว แม่นๆมัน
โดย
โอ้ไป
ดำหั้นนะ
แล้วจังเอาของมาใหม่เนาะ
ไปบอกขายไปขายเอาเงินเขามาก่อน
โดย ว่าขายเงินบ่
เอ้ยไปขายเอาเงิน
โดย
แม่นี่
ขายเข้าห้างบ่
เออขายเขาห้างขายนี่แล้วชนะมอนขายเลย
มือสอง อื
โอ้แบบขายแบบว่าคนมาซื้ออัน
ม ซื้องิ้ว
ซื้องิ้วหั่นนะ
แม่น อ่า
ก็ดีคือกันเนาะ
แม่นๆ
โอ้
ก็ประมาณอยู่เครือ5-6,000แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
พอได้ซื้อกันกิน
จับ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 
คิดว่าสิได้ตักผู้เดียวเนาะน้องแดงน้อย
<laughs>
ก็ห้ามเข้าไปเด้อเนาะ
โดย โดย
ของแม่ว่าปบก่อนเพิ่นว่า
โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นถิ่มอยู่พุ่นเนาะ ตะ แดดๆพี่น้องเอ้ย
จังเฮาก็
บรรยากาศเนาะท่านผู้ชม
ลบไปลบมา
ช่วงแลงๆช่วงแลงๆแต่ตะเว็นนี่สุดยอดพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศค่ำตอนแลงเลยนี่เนาะประมาณ3 หา 4 โมงยัง
แสงแดด
แดดร้อนเนาะ
ฮ้อนอ้าวอีหลีเหรอ
ร้อนดี ทางไผเด้ มาทางนั้นเนาะ แต่นอกมัน อันนี้อย่างเดียวนะพ่อ
<laughs>
ตะขาดยังสืบน้ำอุ้ย
สูบน้ำบ่
โดย
สูบไปใช้ป่ะนี่ โอ้สูบน้ำใส่กระพุ้ยนี่
โดย
ตักเขาแล้วก็สูบน้ำ
แม่
มันแดดอ่อนจังสูบเป็นหยังเป็นหยัง
แม่น แดดแฮมแฮมพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นตอนนี้ก็แดดแห้งแห้งเนาะ
โดย จะเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> กรุ๊บบ่มีบ่ล่ะ
กูมือก็เนาะ
น้องแดง
กูบ่มีกูผู้น่ะผู้ช่างเอาไปแล้วกู
บ่มีกรุ๊บบ่ โอ้สร้างแย่งซีน โอ้
สร้างแย่งกันเพราะว่าสร้างก็ฮ้อนแดด
<laughs> แม่นแม่น แต่พี่น้องเอ้ย
ฉันก็สิได้ไปเบิ่งเฮือนห้องนอนน้องแดงก่อนเด้อ
เลย
โอ้ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดเนาะ
เลย
โอ้
เด้อพี่น้อง ดีใจบ่ล่ะได้ห้องนอนใหม่
ดีใจ
ดีใจ อ่า สินอนตารางบัดนี้เนาะ ส่วนโตเลยแหล้วบัดนี้เนาะคักแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
บอกบานชื่อมากบอกคู่ลูกคอยให้
อืม เฮ้อ อันใดก็
บอกบาน
มักบาน
เออ
มักบานได้ไส
เอาหมู่บ้านหมู่บ้านเตะตัว
บ่ไผซื้อมาให้
ไม่บ่จะ
บ้าเขาสิซื้อมา <laughs> ตอนไหน <laughs> ข้อยบ่ได้ซื้อ
โอ้แม่บอก
ผู้ใดน้องแดง
ผู้อ้วนเด็ดมาแต่งที่ว่าเจ้าผลชื่อปันบอกคู่ลูกคอยให้
อืมโดย น้องเพิ่นไปใช้ไสเดี๋ยวนี้
ไปเลยเด้
ไปลิ้นบ่
ไปลิ้นแล้วมันบ่แม่นเบาเท่
อ่า บ้ายังน้องแดงฮู้อยู่บ่
มานั่งก็มาเหมือนลืมได้ลืมชื่อแล้วบอก
เพิ่นซื้อมาให้นะ
กระเป๋ายัง
ผู้อ้วนเด้
พูนอ้วนไผเด้บัดนี้เนาะ
ว่าพึ่งนี้ดีกว่ากูมัน
<laughs> เออแดดแดดพี่น้องเอ้ยคืออะไรไข้ย่อยอยู่ ผ้านี่บ่แม่นตากแต่เมื่อวานนี่บ่ผ้านี่
ไม่บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ตากเช้านี้
<laughs> นึกว่าตากแต่เมื่อวานเนาะยังบ่กู้อยู่บ่เสือกเนาะ
น้องแดงเพิ่นคือมีอารมณ์ดีเป็นพิเศษแท้มื้อนี้บ่
แม่นแม่น ลมณ์ดี เดี๋ยวข้อยสิขึ้นประกวดเบิ่งอันบ่อนอยู่บ่อนนอนซุมเจ้าว่าพับเรียบร้อยอยู่บ่ พับอยู่บ่มื้อเช้านี้
ค่อยขึ้นกระขาว
บ่หรือว่าตื่นนอนมาแล้วฮุบสะเขาเลยบ่
ชื่อพวกค่อย
ทุบเขาได้แล้ว เนาะ
<laughs> เออพี่น้อย น้องแดงนี่ล่ะพับอยู่บ่บ่นอนนะ พับอยู่อืม ดีแหละพี่น้อย ส่งที่ต่างนั่นคือเด้เอาลงเลย
นี่
เอาลงแล้วแต่ว่า
เอาลงเลย
เอาลงแต่บ่
ดีแหละน้องเอ้ยเนาะ
มีกะ
เทบ่
นี่มันมีแต่ของพ่อเจ้าแล้วบริพับเช้านี้
บ่ อืม
ของ
ถิ่มอยู่ไปเลย
ของแม่น่ะพับเรียบร้อยแล้วบ่ไปทิมใจอยู่
บ่ เสื้อผ้าอันไหน
หมอ
บ่นอน
ผม
อ้าวก็เดี๋ยวพับให้ผัวนำ
เอ้า
<laughs>
ตื่นมาขอยก็ลงวัด
บ่
โอ้ต้องไปวัดก่อน
บัดนี้พอตื่นน้ำลังบัดนี้ บัดนี้พอตื่นน้ำลังบ่
ตื่นน้ำลัง
จักโมงจะลงไปวัดนะแม่น
โดย
โอ้ลงจากหันเลย
แม่น
เท่แล้วแต่ว่ามันเสียดาย
โดย <laughs>
เอามาเสื้อผ้ามา
เออ
เต็มแล้วเนาะ
แดดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
หลายสอบอยู่ว่ามันเปียกนะ
บ่มันขาด
มันขาด
บ่เข้านี่หมายถึงว่าจักสอบเปียก
ช่องศพ
โอ
สองศอบ้
โต๊ะสี่ช้อนบ่ได้เปียก
สองสอบ โอ้โดย
คือว่าเทิงล่ะ
สองศอบนี่คือสิโชคร้ายเนาะยังเปียกเนาะ
มาเลยตัดแต่ว่าได้มีดนะ
หยอกๆกันลิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เว้าหยอกกันไปเว้านัวหัวม่วนเนาะคำบ่หยอกก็บ่ได้หัว
แม่น โดย
เบิ่งกูจะไปตัดเองกู
ไผพาเว้ากูนะฮะ ข่อยล่ะว่า
เออ
ลองเว้าดูข่อยฮะ ข่อยสิไปตัดเองข่อยว่าสิเว้าดู เว้าดู
มันลืม
มันต้องเว้าให้สุภาพแม่
แม่ลืม
เพิ่นยังบ่ลืมเลย
แม่น
ลืมเนาะ
เออ
ว่าซุปเปอร์ YouTube เฮาก็มาหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาทางบ่แอโอ้ยสบายดี
เว้าแบบนี้มันบ่อันนั้นปานใดเด้อ ยินบ่เอ้ย
ฮะ
เราต้องเจ้าต้องโดยยินบ่
เด้อ
โดย
อ่า
ตักข้าว
เพิ่นตักข้าว
โอ้พี่น้องเอ้ยทางพู้นก็
โอ
นี่แหละพี่น้อง้เอ้ย
ทักทายสบายดีทาง
สิว่าจั่งใด แบกให้ข้อยเบิ่งเด้อบัดนี้ แบกได้บ่เจ้าน่ะ จะว่าบ่ย้านกระสอบข้าวซั่นนี่บ่
ตักบดก่อน
ตั้งเบิดก่อน
เบิ่งสิแบกให้เบิ่งดอก
โอ้สบายดีเด้อพุ่นเนาะทางผมบ่าวโอลี่พี่น้องเอ้ยบ่าวบอยีนำพี่น้องเนาะ
สบายด
ช่องสาวแก้วบ้านเฮาเนาะ เฮาก็บ่เคยพ้อว่าโอดี้จักเทื่อเนาะ
ในเมื่อยูทูบเบอร์มาเจอกันพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิประมาณนี้นะท่านผู้ชม
ฝากช่องไว้เด้อ
บ่าวบอยบ่าวบอย น้องแดงกับบ่าวบอยเนี่ยยืนเฮียงกันมุ้งเนาะฮะ
อากาศ
ว่าอันความสูงมันสิอันนั้นบ่
พ่อมื้อนี้ตัวจริงเนาะ บ่เคยเห็นบ่โอดี้ตัวเป็นจักเทื่อเห็นแต่น้ำซ่อง
<laughs> อ้า วพี่น้องก็ถือว่าเหมาะอยู่เลยเนาะ
สำกันเนาะ
ดอกกลัวน้ำซ่องอีกเออจำกัน
ซ้ำกันพี่น้องเอ้ยรุดลายกันเล็กน้อย
มา
เด้อพี่น้องเอ้ย
เลย โดย
ทำกันมา
สบายดีบ่าบอย
สบายดี
เบิ่งจังไดก็เข้ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ป้า มันยังเจ้ากับอัน น้องแดงน้อยคือเข้ากันดีแท้นี่
<laughs>
ฮะบ่สูงบ่ต่ำซ้ำกันเลย
พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่บอยเว้าบ่ออก
โดยโดยโดย
<laughs> บ่หยอกได้บ่บอยเอ้ยจะให้เลยเนาะ
หยอกกันนะเจ้าอย่าเครียด่เลย
แม น
โอเคโอเค
อ่ะกลับมาแล้วบ่
เว้าพื้นความสูงพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ว่าหยังดอกเนาะท่านผู้ชม
มาแต่หึงเลยบ่
ก็เป็นอ้ายเป็นน้องกันเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะโดย <laughs>
โอเค
เจ้า
เห็นยังนะตาเขา
เออ
เขามันเป็นยังนะ
เขามันเป็นหยังมันถามนั่น
เขาเปียกตะวันนี่
ฝนตกใส่
ฝนตกห้ำ
ตกไข่ฝนตกหำ
เข้านี่
เมื่อเช้านี้
มา
เดี๋ยวก็กระเดียพี่น้องเอ้ย ป้าตอนนี้ก็แม่นบ่เอื้อยก็สอบอันนี้
มีกับแม่ไม่ตา
คิดว่าไปจุ่มน้ำว่าชีวานก้าดอก
<laughs>
ไม่หวาน
เอา
ตะกี้คิดว่าสิแซ่เขาปลูกนั่นแหละใช่หรอฝนมาตกก็เลยอันตากไว้ซะว่าสิ
มันมีดำ
โดย
เก็บไปก่อนสิ
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
เอาพี่มึงมาข้างพี่เบิ่งกูบ่เคย
มีแต่ซูเปอร์มาหาอันทางน้องแดงเพิ่นหลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ ถ้าพูดแม่นเบิดเลยพี่น้องผู้ ทางหลังก็พอทางหลังพี่น้องพี่ เจาะทางห่มมานั่นผู้ นี่แหละ เขา
เรื่องจมข้าวนั้นบ่มีปัญหา
มีปัญหาบ่เบรกรถเนาะ เบรกเล่นเลยบ่ <laughs> อืม
ไก่อันนี้ก็โอ้ย
นี่พี่น้อง ไก่จะบ่ล่ะ
ไก่ ไก่ไก่ไก่บักเบี้ยว
ไก่จะบ่
บ่
เอาปากก็เบี้ยวลงแซงอยู่จ้ะ
วันเงาวันนี้ละวัน
<laughs> ตาพี่น้องเอ้ยเนาะ ปากเบี้ยวตากระโปบัดนี้ สร้างเป็น ถือว่ามีปมด้อยไก่ตัวนี้เนาะ อยากให้พี่น้องมาใกล้ๆเนาะสร้างเป็นหรือพี่น้อง แต่มันก็กินอาหารได้เนาะล่ะเนาะ อย่าซูมพี่น้อง น้องไก่เพิ่นปากเบี้ยวได้พี่น้อง ไก่ไผฉละ
ไก่เขา
ไก่เขาบ่แม่นไก่เฮาเนาะ
เห็นบ่ไก่ไก่บักเบี้ยว
แม่นแม่น
มาปลดออกวานไหม
บ่ ปลดออกมันเป็นหยัง
มันกองเลย
โอ้โดยโดยน้อย โอ้ ทางสร้างก็ได้พากันนั่น ต่อเสียต่อเติมอิหยังออกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อเด้อเด้อ
แดดแฮงดึงไปรถ สองคนนี่ก็ถือว่าเข้ากันดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยแม่ดึงก็บอกว่า บอกเด้อ
ข้อยบ่ว่าหยังดอก <laughs> รถ
สบายดีอาเทศสบายดี
โดยสบายดีบ่าวโอลี่เนาะ
มาแต่โดดหรอบ่
หากะมา
โอ้สักพักแล้วเนาะ
แม่นแม่น
โอเคโอเค
โดยเจ้าได้สิมาแตะดนแล้ว
กำลังมาฮอดแล้วข่อยมาเบิ่งน้องเด็กน้อยเพิ่นให้เข้ามัน
อื ม โดยโดย
เป็นหยังอันมันเปียกบ่แม่
มันเปียก
เปียกบ่แล้วตากเนาะ
โดย
ฝนตกห้ามเมื่อคืนนี่บ่
วานนี่
วานนี่
โอ้
เมื่อวานนี่ฝนบ่ได้ตกบ่แม่นติ
วานนี่ก็ตกกัน
บ่
ว่านี่ก็ตกคือเดียวเพิ่นว่านะ
โอ้ตกคือกันเนาะ
มันผามันเปียก
โดย ตกแฮงบ่
แห้งเติบแล้วมีมันอยู่
แฮงเติบ มีหม้องอยู่ เอ้าว่าตามกี้นี่เพิ่นว่ารั่วบ่เพิ่นว่าบ่ได้รั่วบัดนี้เพิ่นว่าบ่มีหม้องอยู่เลย
บ่มันผา
สบายดีประเทศ
โดยสบายดีบ่าวบอย
โอ้เจ้ากระแดดคือกันบ่
<laughs> แดดคือกัน
โอ้คนคือพระเจ้าบ่ได้
<laughs> แดดคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เด้อพี่น้อง
ยูทูบเบอร์หลายๆท่านก็มามื้อนี้พี่น้อง
โอ้แม่เพิ่นแบกกัน
ไป โอ้
โหดโหดแท้
โอ้โห
โอ้โทษพี่น้องเลย
โอ้ มีหยังเด้เนาะ <laughs>
โอ้ย
บ่ได้เอาขึ้นเทิงบ่
บ่มีหมู่ใบ
มึงไว้ กองไว้นี่ซื่อ
อืมสวัสดี
เพิ่นไว้
โดยโดย กระสอบก็ขาดเลย บ่มันบ่เหนียวอีหลีนี่
เอามาไล่พี่จันมัน
ผ่านแล้วฉัน
หาสอบมาเปลี่ยนเด้อ อ้าวมันยังคือหน่วยไปนั่น
เป็นได้พอม่วนบ่
นี่บ่
คนมาหลายนี่ม่วนบ่
มันอยู่บ่อยู่
ม่วนอยู่
โดย
เหงาแล้วเนาะ
<laughs> คนหลายม่วน
บุญช่วงเฮือนี่แหล้วเพิ่น
แม่น
กับบ่คนหลายแล้วบุญช่วงเฮือ
แต่ว่ามีไพ่แม่นะ
YouTube ก็มาหลายพี่น้องเอ้ยเนาะปวดขี้ปวดเยี่ยวก็บอกก่อนก็ได้ได้สิได้สต็อปไว้
โอ้ยปวดเหี่ยวไปถ่ารถ
<laughs> ยันว่าอย่าว่าแบบว่า อดหั้นนะเห็นอันยูทูบเบอร์มาหลาย
แม่นเด้เนาะ
บ่กล้าไปขี้ไปเยี่ยว ก็บอกกันก็ได้เนาะ
แม่น
<laughs>
ยามจำเป็นเนาะ
โดย แดดเนาะเบาลิ
แดด
สุดยอดเลยพี่น้อย
สุดยอดความแดดสุดยอดความแดดแหละ โอ้เพิ่นเฮ็ดละเอียดเด้สร้าง
แม่นแม่น
เนาะเพิ่นแทกอีหยังกับเจือก็ถือว่าได้แบบอะนะ
<laughs> โดย เสาไม้เชือกยังดีเนาะ
งามไม่เสือกเนาะ
แม่น
แบบมันมีใจนั่นลายๆทางในน่ะใจดำอะนะ
แม่นแม่น
คือคัก
น้องแดงยกเลยบัดนี้
คักอยู่ เสาไม้เสือกก็ละเอียดอยู่
สร้างก็สองคนพี่น้องเอ้ย
ถือว่าไวเนาะบ่เท่เนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นเฮ็ดสองคน
หากเห็นมื้อเช้านี่ล่ะว่าอันนี้
แม่เมื่อเช้านี่ข่อยมาเพิ่นถากกาบอยู่
บ่ โอ้มื้อเช้านี่เจ้าก็มาบ่
แม่นข่อยมาเขานั่น
อื ม
น้อง
โอ้โทรส้วมบ่ เออ
พอดีว่า
โดย
ไปบ้านน้องเดือนกลับมา
โดย
ก็เลยมาแวะเบิ่งอีกเนาะต
แดงไง
<laughs>
อนนี้ก็ จนสิสำเร็จแล้ว
แม่นมื้อนี่ก็ถือว่าใส่โครงหลังของหลังคาก็แล้วแหละเนาะเนี่ยผ้ากระจงผ้ากระจาดพี่น้องเอ้ย นี่แหละเบิ่งมุมกว้างพี่น้อง เพิ่นก็ใส่อันเส้นอันนั้นนำพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
ถ้าในปูแป้นนี่พอได้อยู่
<laughs> ข่อยคือกันนั่นแหละ
แต่เดี๋ยวแนวอื่นแล้วมันจะเบี้ย่
<laughs> แม น มันต้องใช้ความชำนาญว่าซั่นซะ เฮ็ดไปมั่วซั่วก็บ่ได้
ไปมั่วซั่วพอดีอันมันแก้ยากเนาะ
แม่น
ต้องจ้างสร้างแบบมาตรฐานโลด
โดย พี่น้องเอ้ย มีหยังไปเสียเพโพดหัวกันบัดนี้
บ่เพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นฮ้อน
<laughs> เออวีลูกสาว โดยนี่พี่น้อง
วีหรือตีลูกสาว
<laughs> ซ่อมตีบ่ <laughs> เข้ากันได้พี่น้องเนาะแม่กับลูกนี่ก็ได้
เข้ากัน
จ้ะ แม่ก็มีน้ำใจพี่ให้ลูก
อืม
โธ่ เฮ็ดไปเอาอันน้องแดงเป็น ราวตากผกตากผ้าบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นสิไปเพิ่นว่าเอาแพมาโพดใส่บ่าไว้ไปเฉย <laughs> เนาะคักนะแม่ก็ได้
ค่ะ เฮ็ดค่าเฮ็ดแน่เนาะ
<laughs> โดย แดดเท่าล่ะเขาห่มแม่ ยืนตากแดด
แดง เพื่ออะไรใครย่อนี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ฮ้อนเพิ่นว่า
ก็คือเสื้อเจ้านี่เสื้อเอาไว้ขายบ่หรือสิเผาทิ่ม
เอาไว้ขาย
ไว้ขาย ผ้าเด้อจ้ะ ผ้านั้นเอาไว้ให้หมาเจ้าก็ได้เจ้าก็มีหมาแม่นติ
มาแล้วตัวเดียวนะ
ตัวเดียวให้มันนอน
มันไม่อยากนอน
เดี๋ยวนอนคุมมันนอน <laughs>
ไปอยากนอนตุ้มมันนอน
แม่ มันก็อยากนอนบนนุ่มเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะมาก็ได้
ขนาดคนยังจะนอนมันมุ่น
เวลาฝนตกอีหยัง แม่น นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แทบหายไปตอนนี้อารมณ์
ทางพ่อมันก็จับไม้จับอีสังให้อยู่
อารมณ์ดีแท้ กินหยัง
บ่ได้กินหยัง
โอ้คิดว่ามีแนวกินอารมณ์ดียิ้มตลอด
คักแล้วบัดนี้เนาะ
อารมณ์ดีดีใจที่ได้สิได้บ่นอนใหม่เลย
<laughs>
เลย
อ๋อ
เพิ่นอารมณ์ดีทุกมื้อดอกน้องแดงเพิ่นนะ <laughs> มาบ่ใดก็ยิ้มมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตลอดเถอะว่ะ
โดย ยืนให้กำลังใจเพิ่นบ่ล่ะ
เลย
เราเมื่อยที่
บอกพ่อสู้ๆเด้อฮะ บอกทั้งพ่อเด้อฮะสู้ๆว่าซี่ดอก
บอกกันดู สู้ๆได้พอ
สู้ๆเด้อพ่อสิ เอิ้นบอก
สู้ๆเด้อพ่อ
เออ
<laughs> เนาะ ได้ยินบ่ลูกเป็นกำลังใจให้นะพ่อ ลูกว่าสู้ๆเด้อพ่อว่ะพ่อก็รับเอานะแม่บัดนี้
เออได้ยินว่าหรือว่าไหม
<laughs> เนาะ
โอ้ยเราก็ว่าบ่แห้งนะเราเมื่อย่ตักข้าวเนาะ
แม น
เราตากแดด
โดย
แม่น
หน้าดำคำเครียด
แม่พี่น้องเอ้ยลูกสาวก็เป็นกำลังใจให้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
ในการเฮ็ด เวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังใจให้พ่อเฮ็ด
โดย
เวียกเฮ็ดอันห้องนอนให้ลูกสาวเนาะ
โดย โอเคจ้ะบัดนี้น้องหล่าบัดนี้บาเทขอตัวกลับก่อนเด้อหล่าเด้อเนาะโดยสบายดีน้องหล่ะ
บ่ได้มา
โดย โอเคเนาะพี่น้องทางสร้างมือกำลังอัน ใส่ไม้ศอกไม้หยังไม้ศอกไม้เส้นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ บาเทก็สิบ่รบกวนเพิ่นมานี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บาเทก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบาเทคลิปต่อไปในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บาเทขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี